หลังหุบเขานี้นะคะ เรากำลังมาส่งรถตู้ค่ะ ให้กับพี่เปิ้ลกับพี่ไพรัตน์นะคะ ซื้อกับเรานะคะ เป็นคันที่สอง ถ้ามีถ้าเจอกันก่อนหน้านี้ก็ได้ดูแลกันหลายคันมากกว่านี้นะคะ วันนี้นะคะ เลิกตอนก่อนเจ็ดโมง เซลเมย์สายเปย์เซลแหม่มใจดีทันหรือไม่นะคะ ตอนนี้เหมือนภารกิจจะเกือบจะสำเร็จนะคะ เพราะว่ายังไม่หกโมงเช้าเลย เราใกล้ถึงบ้านพี่เปิ้ลกับพี่ไพรัตน์แล้วนะคะ ถนนสวยมากเลย เราอยู่ที่อำเภอบ่อทองนะคะ จังหวัดชลบุรีนะคะ อยากจะบอกเพื่อนๆว่าชีวิตคือการเดินทางค่ะ แล้วก็อยากให้มาเดินทางใช้ชีวิตกันนะคะ เราจะเดินทางได้ยังไงนะคะ เราต้องมีรถค่ะ เราต้องมีรถก่อน ถ้าเราอยากได้รถนะคะ โทรมาหาเลยค่ะ เซลเมย์สายเปย์กับเซลแหม่มใจดีนะคะ ตอนนี้เส้นทางสวยมากเลย พระอาทิตย์ขึ้นแล้วค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่มีความสุขของทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ